คำแรกคือ ห่อหมกน่ารักอ่ะหน้าตาเหมือนมะม่วงเลยอ่ะเป็นอาหารฝรั่งน่ารักมากเป็นอาหารที่จานสวยมากอ่ะดูดิแต่ fine dining อ่ะข้อเสียคืออะไรรู้ปะมันมีน้อยนะสิ วันนี้เอาอร่อยเราไม่ได้เอาอิ่มท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ วันนี้เอโกะมากิน Fine dining ที่โรงแรมโรแมนติกที่เขาใหญ่ เขาไม่ได้จัดทุกวันนะแอบลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง โดมกลมๆน่ารักมาก เมนูของวันนี้นะคะแทนแทนแทน คำแรกไปแล้วนะคะ น่ารักมากอ่ะ มินิมอลมาก โอเคคำแรกคือ ห่อหมก หน้าตาเหมือนห่อหมกไหมไม่ แล้วรสชาติล่ะ อืม ข้างนอกเป็นแป้งกรอบแล้วก็มีแกงเหมือนแบบมีแกงห่อหมกอยู่ข้างใน อืมแปลกใหม่ดีอร่อยอร่อยมาก ชิ้นต่อไปคือปลาทูน่าแฮ น่ารักอ่ะหน้าตาเหมือนมะม่วงเลยอ่ะทรงอ่ะ โอเคเอานะ อืม ที่สีเหลืองมาตะเกียที่แบบเหมือนมะม่วงอ่ะมันเป็นเครื่องแกงแล้วแบบมันเตะจมูกแล้วคือแบบรสชาติเข้มข้นมาก อืมอันนี้อร่อย แป้งจะกรอบกว่าตัวเมื่อกี้ถ้าสองชิ้นเมื่อกี้เขาชอบตัว ปลามากกว่าอร่อยมาก คือก็ดีนะ แต่ fine dining อ่ะข้อเสียคืออะไรรู้ปะ มันมีมีมีน้อยนะสิ วันนี้เอาอร่อยเราไม่ได้เอาอิ่มท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ ชิมแล้วนะคะ นี่ มีแตงโมแล้วก็มีปลากระพงแล้วก็เป็นซอสยูสึกับโยเกิร์ต ดูน่ากินมาก อืม เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะคือตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าแตงโมกับปลามันจะเข้ากันได้ไหม พอกินเข้าไปคืออย่างเงี้ย มันแบบตรงแตงโมอ่ะมันมีแบบเป็นเยลลี่แบบแตงโมด้วยอ่ะ อืม ตรงที่มันเป็นเยลลี่แตงโมมันจะมีความแบบอมเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ ตัดกับเนื้อปลาเนื้อปลาแบบเนื้อปลาออกมีรสเค็มนิดนึงแล้วก็หวาน น่าจะความหวานขึ้นมาจากเนื้อปลาเลยอะเนื้อปลาเด้งมากคือแบบมันแน่นมากเลยอะ อืม มันเป็นจานที่แบบลงตัวแบบไม่น่าเชื่ออะ ไม่น่าเชื่อมันลงตัวได้ขนาดนี้ นี่คือหลนปู ถ้าไม่บอกว่าเป็นหลนปูไม่รู้ว่าเป็นหลนปูนึกอาหารฝรั่งคือแบบจัดจานสวยมากอ่ะดูดิ แบบตื่นเต้นอ่ะคือแบบมันดูน่ารักมาก บอกว่าในมีเนื้อปูเป็นหลักแล้วก็มีเบคอนด้วยโอ้ ข้างล่างคือแบบเนื้อปูเยอะมาก เขาบอกให้ทานคู่กับข้าวเกรียบ ว้าว กินเหมือนแบบแนวอาหารฝรั่งอ่ะเหมือนแบบพวกแครกเกอร์อ่ะ อืม อืม ตรงครีมที่แบบเป็นดูเป็นเหมือนมูสตรงเนี้ยที่แบบ มันเป็นส่วนนี้นะ มันคือแบบเป็นตรงเออส่วนที่มันเป็นหลนปู อืม รสชาติเขาเข้มข้นมากอ่ะเป็นเหมือนครีมหลนปูอ่ะอร่อยอ่ะไม่คิดว่ามันจะเข้ากันขนาดเนี้ยอร่อยอ่ะ อืม ตอนแรกใช่ป่ะพอกินเข้าไปคือมันก็เป็นรสชาติของหลนปูที่แบบเข้มข้นมากๆเข้ามาในปากแต่พอแบบเคี้ยวไปสักพักหนึ่งอ่ะพอเบคอนถูกเคี้ยวเข้าไปแล้วก็พอมาละลายในปากเนี่ยมันก็จะมีความเค็มของเบคอนโผล่เข้ามานิดนึงแล้วก็คือแบบมันก็ไป อยู่ๆก็แบบจากอาหารไทยมาตัดเป็นอาหารฝรั่งคือแบบเฮ้ยมันสนุกแล้วก็รู้สึกแบบเออมันแปลกดีอะไม่เคยลองอ่ะ อืม โอเค ตอนนี้ก็ไปทั้งหมดสามจานแรกแล้ว คือวันนี้เนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยจะเป็นเชฟคนละคนสามจานแรกมาตะกี้เป็นน่าจะเป็นอจานออเดอร์ เป็นฝีมือของเชฟเอิร์ธจากร้านนิทานภูเก็ต การที่มา fine dining คือมันดีมากเลยนะ คือความรู้สึกของเขาคือเหมือนแบบว่าได้ใช้ทั้งหมดประสาททั้งห้าเลย กลิ่น รส รูป สัมผัส เสียง เออห้าอย่าง คือแบบมันก็ได้แบบได้กลิ่นที่หอมๆของอาหาร ได้ชิมรสชาติ แล้วก็สัมผัสที่แบบมันมันแบบนุ่มนวลหรือว่าเสียงเนี่ยคือแบบเวลาเคี้ยวหรือว่าเวลาแบบแต่ละอย่างคือแบบ อาหารแต่ละอย่างคือมันจะมีเสียงของมันอะคือมันไม่เหมือนกันอะหรือบางบางรายการคือมันก็จะมาแบบเป็นเหมือนเป็นพวกกระทะร้อนหรือว่าอะไรคือมันก็แบบคือทุกอย่างเนี่ยทำให้รู้สึกว่า ทั้งร่างกายได้สัมผัสอย่างสนุกสนานมาก ตอนนี้เป็นเมนูที่สี่ ชื่อเมนูว่ารันจวน เหมือนชื่อเหมือนแบบว่านางสนมหรือแบบว่าเอ่อข้าทาสบริวารในหนังสมัยก่อน <laughs> โอเค เขาบอกว่าเมนูนี้ใส่กะปินิดนึงนะ อุ๊ย มันข้างบนมันคือหอยเชลล์อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะ ชิมซุปก่อนละกันนะ มาตรงต้นหอม ปกติอะเขาอะไม่ชอบกะปิเขารู้สึกว่ากลิ่นแรง แต่อันนี้เป็นกะปิที่เขากินได้ กลิ่นไม่แรง แต่คือแบบมีความหอมของกะปิอ่อนๆนะ แต่ว่ามันไม่แรงจนแบบรู้สึกแล้วว่ามันไม่ไหวอะไรเงี้ย กลิ่นเอ้ยรสชาติที่นำมาคือจะเป็นแบบรสชาติเค็มคือความเค็มของกะปินำแล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยวตัดด้วยความหวาน เดี๋ยวลองกินผักด้วย อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะไม่แน่ใจอ่ะ อืม เนียวๆผักโขมอะอร่อยอ่ะ โอเค กินพร้อมกับหอยเชลล์นะคะ ทุกคนหอยเชลล์คือสุดยอดมากอ่ะ หอยหวานมาก มาก มาก ไม่เคยกินหอยเชลล์ในลักษณะเนี้ย ส่วนมากเขาก็จะกินแบบหอยเชลล์แบบซาชิมิเป็นซูชิหรือเป็นแบบครีมซอสหรือเป็นว่าเป็นย่างเนยอืม อันนี้กินแบบกินกับกะปิอ่ะ ใครจะคิดออกอ่ะ เอาหอยเชลล์มากินกับกะปิอ่ะ อืม ตอนนี้เป็นเมนูจานที่ห้าชื่อว่าแซงว่ากุ้ง เขาบอกว่าเป็นอาหารชาววัง กินไปแล้วก็จะเป็นชาววังเดนเดน เป็นอาหารที่จานสวยมากอ่ะ ดูดิ คือมีมะเขือเทศและมีองุ่น เดี๋ยวขอขอลองกินท็อปข้างๆดูก่อนนะคะ ว่าเป็นรสชาติยังไงบ้าง อืม อืม อร่อยอ่ะ ต้องขออนุญาตกิน กุ้งก่อนนะคะ อืม พอกินพร้อมกันใช่ปะสิ่งแรกที่เรารับรู้ว่าคือแบบไอตัวกรอบๆคือมันกรอบแล้วคือมันมีรสชาติอมเปรี้ยวของน้องไอตัวมะม่วงอยู่ใช่ไหมพอเคี้ยวไปสักพักนึงเนี่ยกุ้งอ่ะพอเราโดนเคี้ยวไปเนี่ยมันมีความเด้งแล้วก็คือแบบอยู่ๆก็เหมือนเปลี่ยน texture ในการเคี้ยวอ่ะจากกรอบมาเป็นแบบเปลี่ยนเป็นกุ้งเด้งๆแล้วก็มีรสหวานออกมา ฟินค่ะจานนี้ฟิน <laughs> จานนี้ชอบจานที่ห้าอ่ะพอหมดจานที่ห้าแล้วเนี่ยคือมันก็ จบของเชฟเชฟหม่องจากดาวฟูฟุกก็คือมีสองจานนี้ จานที่หกนะคะ จานนี้มีส่วนผสมของ abalone capellini yuzu แล้วก็ green apple ก็ มันผสมหลายอย่างมันก็เลยมันก็เลยชื่อผสม อืมตั้งชื่อได้แบบเก๋ๆ คือแบบเป็นจานที่แบบดูดิน่ารักมากจิ๋วๆอ่ะ มาพร้อมกับเสิร์ฟพร้อมแบบน้ำแข็ง ก็คือเป็นอาหารเย็นอ่ะ อยากค่อยๆกินอยากแบบอยากค่อยๆกินแบบละเมียดละเมียดไม่อยากได้คำใหญ่รอบนี้ โอเค top ด้วยดาวโรย กินเนาะ จานเนี้ย เป็นจานที่กลิ่นนำคือพอกินเข้าไปใช่ไหมแล้วมันแบบเหมือนเตะจมูกอ่ะมันมันไม่ได้กลิ่นดอกไม้แต่รู้สึกแบบเหมือนกินเข้าไปแล้วแบบเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้อ่ะ กลิ่นคือแบบหอมมาก หอมมาก โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นจานที่เจ็ดของเราแล้ว ชื่อจานว่าผสาน ก็จะมีทาร์ตเอ็นทาร์ตาลินี่ในมูเอ้ยข้างในจะเป็นมูสไก่ แล้วก็ซุปด้านนอกเป็นซุปทงคตสึ แล้วก็ top ด้วย asparagus นุ่มแต่ว่ามันมีเรียกว่าอะไรอ่ะ กลิ่นของเครื่องเทศอ่ะ แอบแซ่บนะ เหมือนจะเป็นจานที่ไม่เผ็ดแต่ว่ามีรสชาติเผ็ดนิดนึง อืมอร่อย อืม เดี๋ยวลองหั่นตรงกลางดูดีกว่า คนอื่นทุกคนจะได้เห็นว่าตรงกลางเป็นยังไงเนาะ อืม อุ้ยเราไม่น่าตัดเลย เหมือนมีเหมือนมีข้างในมีอย่างเงี้ยโอ้ ด้านในเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไข่เหรอ อืม มูสไก่มันรสชาติออกละมุนละมุนใช่ไหมแล้วก็แบบ ตัวซุปทงคตสึข้างนอกเนี่ยมันเป็นซุปทงคตสึที่มีแบบรสชาติเครื่องเทศ เพราะฉะนั้นที่พอกินด้วยกันแล้วอ่ะคือมันตัดกันดีมาก อืม โอเค ตอนนี้ถึงจานที่แปดชื่อว่าตลาด ชื่อแปลกดีเนาะเขาบอกว่าเป็นกุ้งที่มาจากสุพรรณบุรี เวลากินก็ให้กินตัวกุ้งแล้วก็ตัว เอ่อซอสเนี่ยไปพร้อมกัน เขาบอกว่ามันจะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากๆ หั่น หางกุ้งอุ้ยกุ้งเขาแบบเนื้อเด้งแล้วแบบรู้สึกแบบแน่นมาก ว้าว โอเค ได้แล้วนะเขาบอกว่าจานนี้ต้องกินคู่กับซอสพร้อมกันแล้วจะอร่อย ซอสอะเหมือนแบบเอามันกุ้งหรือว่าเอาตัวกุ้งอะไปเคี่ยวนานๆแล้วคือแบบกลิ่นเตะจมูกมากคือแบบกุ้งแบบกุ้งอะ เฮ้ย มันดีมาก โอเคค่ะ เป็นจานที่เก้า เป็นจานเมนจานสุดท้าย จานนี้เนี่ยมีแกงมีวาเอ้ยมีออสเตรเลีย แยกด้วยถ่าน เอ้ยถ่านภูเขา แล้วก็มีมัน เขาบอกว่าถ้าดูจากหน้าตารูปร่างของเมนูนี้นี้แล้ว ทุกคนก็คงคิดว่าตัวหลักคือจะเป็นเนื้อ แต่เชฟบอกว่าตัวเมนของจานเนี้ยคือเป็นตัวแกง เพราะฉะนั้นเราจะลองชิมแกงของเขาก่อน อืม เข้มข้นมาก อยากจะบอกว่าอยากได้แบบข้าวสวยร้อนๆแบบเป็นภูเขาอะอยากจะแบบกิน อร่อยอ่ะ มันฝรั่งคือดีมาก กินพร้อมกัน แล้วอันนี้คือแบบเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยมีมันแทรกแต่ว่าฉ่ำมาก ไม่น่าเขาถึงให้แบบว่ากินคู่กัน เอ๊ะ จานของหวาน จานที่สิบ อยากจะบอกว่าจานนี้เนี่ยอร่อยไหมไม่อร่อยไหมไม่รู้อยากจะบอกโคตรน่ารักเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ มันผสมผสานระหว่าง ขนมไทยแล้วก็ขนมฝั่งแบบตะวัน ตกได้ดีมาก โอเคค่ะ ก็เป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะจานที่สิบเอ็ดชื่อจานว่าเพลินฤดี ชื่อแบบชื่อเพอเนาะน่ารักอ่ะ คือแบบขนมดูน่ารักจนแบบไม่กล้ากินอ่ะเอาตัวที่แบบเก็บก่อนแล้วกันนะ แฮ่ เรียกว่าอะไรนะจำชื่อขนมไม่ได้ อืมครีมอร่อยมาก อืมกินอันไหนต่อดีล่ะ คือแบบมันสวยจนแบบไม่กล้ากินอ่ะ แกง อันนี้ไม่รู้ว่าทางบ้านเขาจะเห็นความเงาของขนมอันนี้ไหมนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันออกทองทองอ่ะมันเหลืองทองอ่ะมันเคลือบด้วยออกสีทองทองสวยมาก ต่อไปเป็นตัวนี้อันนี้น่ารักอ่ะ เหมือนมงกุฎไหมอ่ะเหมือนแบบมงกุฎราชินีแบบร้ายๆอ่ะสีดำแบบร้ายๆอ่ะ อืม อันนี้จะหวานน้อยๆหน่อย มัน เป็นรสชาติของงาต่อไปเป็นอันสุดท้ายที่เขาเก็บไว้เพราะว่ามันมุงมิงน่ารัก อันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ดูมุงมิงมุงมิงน่ารักรสชาติจะเป็นยังไง ลองกันเลย อืม อร่อย ตอนแรกครีมสีขาวข้างบนคิดว่ามันจะเป็นเหมือนแนววิปครีมหรือเป็นบัตเตอร์ครีมเปล่ามันจะออกเหมือนคล้ายกึ่งกึ่งจะโมแลนก็ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ครีมอ่ะ อร่อยมาก ก็ วันนี้ไปแล้วนะคะกับเมนูอาหาร Fine Dining ของโรงแรมโรแมนติกเขาใหญ่ สิบเอ็ด เมนู สิบเอ็ด จานค่ะแต่ว่าเชฟเนี่ยหลายท่านมากๆ แล้วก็มาจากหลายๆร้าน คือเอาเป็นว่าถ้าอยากจะกินครบทุกเชฟเนี่ยก็ต้องไปหลายๆรอบแล้วเสียตังค์มากๆ มากกว่าที่มารอบนี้รอบเดียวแน่นอน โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้ขอบคุณนะคะ ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คำเตือน